ไอ้คำว่าตั๋วช้างเนี่ยในความหมายของคุณโรมเนี่ยมันหมายถึงอะไร
คือตั๋วช้างเนี่ยฮะต้องบอกว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดถูกไหมฮะในในบรรดาสัตว์บกนะครับ
<chuckles> อืม
ซึ่งตั๋วช้างเนี่ยก็คือตั๋วที่ต้องบอกว่าไม่มีใครกล้าปฏิเสธแล้วนะครับคือระดับของตั๋วเนี่ยจริงๆมันต้องบอกว่ามีหลายหลายระดับใช่ไหมครับเช่นตั๋วสรหนึ่ง
อืม อืม
ก็รู้กันนะครับว่าสรหนึ่งคืออะไร
อืม
ตั๋ว ตั๋วผบตรนะครับตั๋วอาจจะเรียกว่าตั๋วนายตั๋วอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีหลายประเภทอยู่นะครับ
อืมอืม อืม
ซึ่งตั๋วช้างในที่นี้ก็คือเป็นตั๋วสูงสุดนะครับ
อืม
ผมผมไม่อยากลงรายละเอียดมากนะครับเอาเป็นว่าถ้าลองไปเสิร์ชใน Google เนี่ยจะรู้รายละเอียดว่าตั๋วช้างเนี่ยมันมีที่มาอย่างไรแต่ประเด็นก็คือว่า
อืม
อืม
ตั๋วช้างเนี่ยมันเป็นตั๋วที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธนะครับ
อืม
ซึ่ง ใครที่ได้การันตีนะครับว่าว่าเอ่อได้ขึ้นสู่ตำแหน่งที่ ที่ประสงค์เนี่ยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆหลังๆเนี่ยนะครับผมผมผมบัญญัติขออนุญาตใช้ตรงนี้นะบัญญัติศัพท์ใหม่นะครับเพราะมันจะมีตั๋วอีกตั๋วหนึ่งนะครับ
คืออะไรครับ
คือก่อนหน้านี้ผมเรียกกันว่าตั๋วช้างใช่ไหมครับซึ่งผมว่ามันใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามีอีกอันหนึ่งที่อาจจะเรียกว่ายิ่งกว่านะครับ
อืม
มีใหญ่กว่าตัวช้างอีกครับ
คือเราคงได้ยินข่าวเราคงได้ยินข่าวเรื่องชั้นสิบสี่อ่าบางคนก็เรียกเป็นนักโทษ
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็บัญญัติอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
ผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันมีตั๋วแมมมอสนะฮะ
ก็ตัวแมมมอ
ซึ่ง
อ่ะ
ส
ตอนนี้เนี่ยคน
เดี๋ยว
อืม
ที่ได้เนี่ยอยู่อยู่ที่ชั้นสิบสี่นะครับ
น่าแมมมอ
คุณคุณโรม
เป็นเป็นคนเป็นคนเดียวที่ได้นะครับ
สแมมมอสแมมมอส
คุณคุณโรมกำลังจะหมายความว่าตั๋วช้างนี่ใหญ่สู้ตั๋วแมมมอสชั้นสิบสี่ไม่ได้ว่างั้นเถอะ
คือแมมมอสเนี่ยมันก็เป็นช้างสายพันธุ์หนึ่งนะฮะแต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่กว่า
อ่
อืม
นะครับกว่าช้างทั่วไปนะครับ
า
อืม
ดังนั้นเนี่ย พอเห็นสถานการณ์อย่างที่ชั้นสิบสี่นะครับที่ได้เนี่ยนะครับคือเป็นตั๋วที่สามารถกลับประเทศไทยได้อ่ะพูดกันตรงๆนะ
อืม
ครับ
เป็นตั๋วที่อาจจะเรียกว่ามีในเรื่องของระเบียบอะไรต่างๆนะครับตามมานะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับนะครับว่า
อืม
มันมันยิ่งกว่าตั๋วช้างนะครับมันเป็นตั๋วที่ที่ ไม่มีใครได้อีกแล้วฮะในในยุคที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมผมก็เลยเรียกกันว่าเป็นตั๋วแมมมอสนะฮะคือเป็นเป็น
อืม
อืม
ช้างแมมมอสเป็นช้างที่ ที่อาจจะไม่มีแล้วในโลกนี้นะครับ แล้วก็คงจะมีแค่คุณทักษิณคนเดียวที่ได้นะครับคือผมผมพูดอย่างนี้ครับเราอย่าไปทำให้อย่าไปคิดว่า การเมืองจะไม่มีวันแทรกครับการเมืองมันจะแทรกล้านเปอร์เซ็นต์ คำถามคือจะทำยังไงถ้าการเมืองเข้าไปแทรกแล้วเรามองเห็น นะครับหรือถ้ามันจะแทรกนะมันก็อาจจะเป็นแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือว่า อ่าอย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยนายกพูดเองเรื่องตัวผู้กำกับถูกไหมฮะ
ครับ
คำถามก็คือว่านายกนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมีบทบาทอะไรในการที่จะไปแต่งตั้งผู้กำกับได้มันเป็นอำนาจของผู้บัญชาการถูกไหมฮะ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าเอาทำไมอำนาจมันถึงไปอยู่แค่ผู้บัญชาการคนเดียวทำไมเราไม่ทำให้การประเมินตำรวจครับมันมาจากหลายๆทาง
อืม
ลองคิดดูครับ ถ้าคุณจะวิ่งเป็นผู้กำกับเนี่ยคุณต้องวิ่งทั้งประชาชนคุณต้องวิ่งทั้งผู้บังคับบัญชาคุณต้องวิ่งทั้งเพื่อนร่วมงานคุณต้องวิ่งทั้งผู้ใต้บังคับบัญชาคุณไม่มีทางวิ่งได้ครับเมื่อคุณวิ่งไม่ได้สิ่งที่คุณจะทำได้มีแค่อย่างเดียวคือผลงาน อันนี้มันแก้ปัญหาได้นะครับ
อืม